ความคิดเห็นชาวอาเซียน เอกลักษณ์ของเขมรก็มี แต่ไม่ยอมนำมาพัฒนาและต่อยอด สุดท้ายต้องมาเคลมวัฒนธรรมไทยเพื่อหวังสร้างรายได้และเปลี่ยนอดีตของตัวเอง เป็นความผิดพลาดของผู้นำที่พาประชาชนหลงทาง คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 เพจ Asean Skyline ได้มีการเผยแพร่ภาพวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขมร ซึ่งภาพดังกล่าวเป็นภาพการร่ายรำแบบดั้งเดิม และเป็นภาพที่ก่อนจะเกิดกระแสละครเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งทำให้ชาวกัมพูชาคลั่งไคล้และคิดไปเองว่านั่นคือวัฒนธรรมของตัวเอง ซึ่งปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายชุดประจำชาติ อาหาร ละคร หรือแม้กระทั่งสถาปัตยกรรมต่างๆ ชาวกัมพูชาก็อ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของเขมร เรียกได้ว่าก๊อปปี้จนเหมือนไทยแล้วบอกว่าตัวเองเป็น original ซึ่งจากการลงภาพเอกลักษณ์ดั้งเดิมของชาวเขมรดังกล่าวทางเพจอาเซียนนะครับ ก็ได้มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมาย โดยเป็นการแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่า เอกลักษณ์สวยๆของกัมพูชาก็มี แต่ทำไมชาวกัมพูชาถึงไม่ยอมนำมาพัฒนาและต่อยอดเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติ บางความคิดเห็นก็บอกว่า ถ้าชาวเขมรมีการนำสิ่งเหล่านี้มาต่อยอดก็จะเกิดเอกลักษณ์ และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่าการเต้นรำของเขมรแบบนี้มันมีเอกลักษณ์มาก ความคิดเห็นต่อไป มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของตัวเอง น่าชื่นชม และควรส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีหนึ่งความคิดเห็นเข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า ชุดสวยต่อยอดได้อีกเยอะ แต่เข้าใจว่าขี้เกียจและลอกนั้นง่ายกว่า ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ นี่แหละคือนาฏศิลป์แบบเขมร ฉันเห็นแบบนี้มานานแล้ว ความคิดเห็นต่อไป แบบนี้สิถึงเรียกว่าน่าดูไม่ซ้ำแบบใคร ไม่ต้องลอกเลียนแบบใคร ไม่ต้องเคลมของประเทศอื่น ถ้าเขมรเป็นแบบนี้ทั้งหมดก็จะน่าดูน่าเที่ยว จริงๆ คุณขแมก็น่าดูนะ แปลกตาดี ไม่ควรมาเคลมมวยไทยแล้วอ้างว่าเป็นกุนขแม เป็นความผิดพลาดของผู้นำประเทศที่พาประชาชนหลงทาง ความคิดเห็นต่อไป พอมีโทรทัศน์ก็เริ่มอยากเป็นไทย พอมีเน็ตเข้าสิงร่างก็กลายเป็นไทยไปเลย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เข้ามาชื่นชมแอดมินชาวกัมพูชา แอดมินเขมรคนนี้ดีนะ ไม่เคลมของเพื่อนบ้านนำเสนอตามความเป็นจริง สังเกตมาหลายโพสต์แล้ว บางทีก็สงสัยว่าเป็นคนเขมรจริง ๆ หรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไป เยาวชนกัมพูชารุ่นใหม่พยายามเป็นอย่างมากที่จะลืมมรดกของบรรพบุรุษ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งนี้ดูเป็นเอกลักษณ์ดี แต่เดี๋ยวนี้มาเอาวัฒนธรรมไทยแล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นต่อไป การเต้นรำนี้ดูสนุกสนานมาก ดนตรีก็สนุกสนาน หนุ่มสาวชาวกัมพูชา ควรจะเรียนรู้และฝึกเต้นรำแบบนี้เพื่อเผยแพร่ให้ชาวโลกได้เห็น สิ่งนี้แหละที่จะเป็น Cambodia Soft Power ขอชื่นชม ความคิดเห็นต่อไป ถ้ารำแบบนี้ดูสนุกดี ถ้าเขมรเอามาต่อยอด บรรพบุรุษของพวกเขาคงจะภูมิใจ ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่มีอะไรน่าอายเลย นี่คือของประเทศของคุณ จงรักษามันไว้ ไม่ใช่เป็นลักวัฒนธรรมของประเทศอื่น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า มีของดีแต่ไม่ยอมสืบทอด ความคิดเห็นต่อไปครับ หันมารำไทยกันหมดแล้วเนี่ย ความคิดเห็นต่อไป พวกเขาเคยมีความสุขเมื่อสวมชุดประจำชาติของตัวเองและได้เต้นรำ แต่มาลองดูทุกวันนี้สิ มันช่างน่าเศร้า พวกเขาไม่สามารถรักษาวัฒนธรรมของตัวเองแบบนี้ไว้ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ลีลาการเต้นแบบนี้ดูเป็นเอกลักษณ์ ชุดเขมรแบบดั้งเดิมก็ดูดี ควรจะมีการรักษาเอาไว้ อย่ามาเอาของไทยเลย ไม่งั้นประเพณีของพวกคุณก็จะหายสาบสูญไปพร้อมกับชื่อเขมร ความคิดเห็นต่อไป เขมรรับสิ่งนี้ไม่ได้ และไม่ยอมรับว่าเป็นของเขมร และพวกเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยต่างหากที่เป็นของเขมร แถมรัฐบาลเขมรก็ยังยอมรับอีก ลงทะเบียนวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมของเขมรเป็นที่เรียบร้อย ผมหัวจะปวด ขนาดลอยกระทงเขมรยังคัดค้านว่าเป็นของเขมรเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ สืบเนื่องมาจากมีคลิปเผยแพร่ว่ามีชาวกัมพูชารายหนึ่งได้มีการไปไร่รำบนถนนในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นจึงมีชาวเวียดนามท่านหนึ่งเข้ามาเขียนไว้ว่า นี่แหละสิ่งที่ชาวกัมพูชาควรจะเต้น ไม่ใช่ไปเต้นบนถนน แล้วรบกวนคนอื่นที่ญี่ปุ่น โชคดีของคนไทยที่พวกเขาใช้ธงกัมพูชาโชว์ด้วย ความคิดเห็นต่อไป นี่แหละคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของชาวเขมร ศิลปะดั้งเดิมมันไม่ได้หายไปไหน ชาวเขมรควรจะนำไปต่อยอด ไม่ใช่มาทำเหมือนกับคนไทย จีบมือเหมือนกับคนไทย ซึ่งมันไม่ใช่แบบเขมรดั้งเดิม เขมรควรเรียนรู้และดูวิดีโอนี้ให้ดีๆ ความคิดเห็นต่อไป ชาวเขมรของแท้ไม่ได้ใส่สบาย พวกเขาควรจะขึ้นทะเบียนชุดซัมปอร์ตกับยูเนสโก ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ปัจจุบันพวกเขาหลงลืมสิ่งนี้ไปหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อไป น่าชื่นชม ตอนนี้พวกเขาลืมเอกลักษณ์ของตัวเองกันหมดแล้ว หันมาเคลมวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านจนลืมวัฒนธรรมของตัวเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้มีใครสานต่อสิ่งนี้บ้าง น่าเสียดายแทนจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป ไม่มีชุดแบบชุดไทย ไม่มีการใส่สบาย ไม่มีการรำแบบไทย แต่ว่าก็ภาคภูมิใจได้ แบบนี้มันดูดีและมีศักดิ์ศรีมากกว่าการหันมารำไทย และใช้วัฒนธรรมไทยแบบปัจจุบันมากๆ ความคิดเห็นต่อไป ฉันคิดว่าคนรุ่นใหม่ของกัมพูชาไม่ชอบสิ่งนี้นะ พวกเขารักประเพณีไทยมากกว่า ถึงขนาดใส่สบายโชว์ชาวโลก นี่ต่างหากคือเอกลักษณ์ของเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งนี้มันดีออกแล้วก็ดีมากๆด้วย มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ทำไมชาวเขมรสมัยนี้อยากจะเป็นไทยให้ได้เลย อยากมากๆจนไม่หลงเหลือความเป็นเขมร ที่เหลืออยู่ก็คือความเป็นเงา ความคิดเห็นต่อไป รู้สึกสงสารบรรพบุรุษของพวกเขา ที่ลูกหลานของพวกเขานั้นหลงลืมวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของตัวเอง ไม่สืบทอด ไม่ยอมรับ ปู่ย่าตายายที่ตายไปคงจะโศกเศร้าเสียใจกับลูกหลาน ที่รังเกียจสิ่งที่บรรพบุรุษของพวกเขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ความคิดเห็นต่อไป น่ารักดีออก ถ้ามีการสืบสานไว้ และพัฒนาปรับปรุงตามยุคสมัย ก็คงจะดียิ่งขึ้นไปอีก แถมยังเป็นเอกลักษณ์ของชาติตัวเองด้วย ความคิดเห็นต่อไป หากทางภาครัฐของกัมพูชา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับช่วยกันสนับสนุนต่อยอด และออกมาเรียกร้องให้คนในชาติ หยุดพฤติกรรมการเคลม ปัญหาเหล่านี้คงจะไม่เกิด ความคิดเห็นต่อไป เขมรก็มีชุดดั้งเดิมของตัวเอง ถ้ามีการพัฒนาต่อยอดก็คงจะดี จะให้ดีไซเนอร์ของไทยไปช่วยปรับนิดปรับหน่อยรับรองสวยแน่ คนเขมรควรจะขับเคลื่อนวัฒนธรรมที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ใช่มาเคลมวัฒนธรรมไทย แล้วบอกชาวโลกว่าเป็นของตัวเอง แบบนี้มันน่าตลกและพวกเขาก็จะดูถูก ความคิดเห็นต่อไป วัฒนธรรมของตัวเองกลับไม่สนใจแล้วรักษา มัวแต่จ้องขโมยเคลมของคนอื่น นี่คือความน่าอดสูของอาเซียน ความคิดเห็นต่อไปครับ คนเขมรสมัยก่อน พวกเขาพยายามแต่งกายให้เป็นเอกลักษณ์ แต่คนเขมรในปัจจุบันอยากแต่งกายให้เหมือนกับคนไทย ความคิดเห็นต่อไป มีของดีอยู่กับตัวแท้ๆ ไม่รู้จักส่งเสริม แต่ตั้งหน้าตั้งตาเคลมของชาติอื่น เลิกเป็นตัวตลกของอาเซียนได้แล้ว หันมาพัฒนาส่งเสริมของที่ตัวเองมีอยู่ ให้มันดียิ่งขึ้นไปจะไม่ดีกว่าหรือ ความคิดเห็นต่อไป คนเขมรสมัยก่อนเขามีความสุข มีความเป็นธรรมชาติ และดูดีกว่าสมัยปัจจุบัน พวกเขาไม่เสแสร้ง รู้สึกได้เลยว่าพวกเขาไม่มีอคติและดูเป็นผู้ดีที่ได้รับการอบรม ความคิดเห็นต่อไป เขมรเดี๋ยวนี้อยากเป็นคนไทย พยายามเคลมวัฒนธรรมไทยแทบทุกอย่าง ทั้งชุดแต่งกาย การฟ้อนรำรวมถึงประเพณีต่างๆ พวกเขาลืมรากเหง้าที่แท้จริงของบรรพบุรุษตัวเองที่ได้สร้างเอาไว้ มันช่างน่าอายและน่าสมเพช ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเพณีพื้นบ้านโบราณแบบนี้ควรอนุรักษ์ไว้แล้วโชว์ให้ชาวโลกได้เห็น เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะแห่เข้าไปเที่ยวเอง ความคิดเห็นต่อไป นี่กลายเป็นว่าปัจจุบันคนเขมรรังเกียจสิ่งนี้ มันต้องเป็นรำไทย ชุดไทย โขนไทย สงกรานต์ไทย มวยไทย คนเขมรถึงชอบ ความคิดเห็นต่อไป ของเขมรไม่ใช่ว่าจะไม่ดี แต่พวกเขาไม่รู้จักเอามาต่อยอด ไทยก็นำของเก่ามาต่อยอดทั้งนั้น และทำให้มันกลายมาเป็นเอกลักษณ์ ลองให้สิ่งนี้มาอยู่ในมือคนไทยสิ มันจะกลายเป็นท่วงท่าการร่ายรำที่สวยงาม รวมถึงการแต่งกายที่สวยงามอย่างแน่นอน มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้ครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ของเขมรก็สวยและน่ารัก ปัจจุบันไม่น่ามาเคลมของไทยเลย เสียศักดิ์ศรีชาวเขมรจริงๆ ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ